ในคลิปนี้ครับก็จะสอนวิธีการติดตั้งตัวระบบนะครับ เพื่อ run NodeJs ให้ได้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์มานะครับ เราแตกไฟล์มาแล้วจะได้ไฟล์มาครับ ตัวระบบก็คือตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวติดตั้งตัว Node แล้วก็ nvm นะครับ วิธีติดตั้งก็อยู่ที่ไฟล์นี้นะครับ พอเราเปิดที่ไฟล์ Word ก็จะมีวิธีติดตั้งครับ ก็คือให้โหลดนะครับ Node นะครับ แล้วก็ nvm นะครับ ที่จริงๆเราก็โหลดไปแล้วครับ ตามโฟลเดอร์นั้นสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง vm install แล้วก็ vm use เราจะใช้ Node เวอร์ชัน16.17.0 กันนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ถ้าติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ไปติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ใช้ XAMPP ก็ได้นะครับ ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้ XAMPP พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แตกไฟล์ member ออกมาจะได้โฟลเดอร์ member นะครับ เอาโฟลเดอร์ member เนี่ยไปไว้ที่ XAMPP แล้วก็ htdocs นะครับ เสร็จแล้วพอไปที่ XAMPP htdocs แล้ว โอเคครับ มันก็จะมี member ถูกไหมครับ member.sql ก็คือเป็นไฟล์ฐานข้อมูลนะครับ ก็ดูที่ไฟล์ .sql เป็นหลักนะครับ เราก็โยนฐานข้อมูลลงไป โดยที่ชื่อฐานข้อมูลก็อยู่ที่ ก็ให้ไปที่ API นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ข้างหน้าจะเป็น member หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ไปที่ API นะครับ API ก็จะเป็นฐานข้อมูลครับ API นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า service แล้วก็เลือกอันสุดท้ายครับ เสมอครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ จะมี auth นะครับ ตัว auth master data แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็เปิดด้วยตัว editor นะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเจอฐานข้อมูลตรงนี้ครับ database ที่ชื่อว่าอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือชื่อ database เราก็เอาชื่อ database เนี่ยไปสร้างที่ XAMPP นะครับ พอเราเอา database เนี่ยไปสร้างที่ XAMPP เสร็จแล้วก็โยนฐานข้อมูล member หรือว่าฐานข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราได้มานะครับ ก็โยนลงไป พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งตามขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกนะครับมา install ตัวฟอนต์นะครับ วิธีทำครับให้เราเข้าไปที่ฟอนต์นะครับ เสร็จแล้วไปที่ตัว address ตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ address ตรงนี้ เราพิมพ์คำว่า cmd แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะได้ตัว cmd นะครับ ตัว command line มา ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากด npm install ก่อนนะครับ ที่ฟอนต์ก็วางไปเลยแล้ว enter ขั้นตอนนี้ก็รอไม่นานนะครับ ครู่เดียวเพื่อรันฟอนต์นะครับ ตัวหน้าบ้านนะครับ ก็ทำการรันนี่แบบนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ run dev นะครับ npm run dev เรา enter พอถึงขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเจอ listening ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวเลขเว็บนะครับ เป็น localhost แล้วก็พอร์ต 3,000 ตัวนี้ก็รอ client นะครับ โหลดให้เสร็จนะครับ รอ building ให้ครบ 100% โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ เลือก listening นะครับ on localhost แล้วก็พอร์ต 3,000 ครับ กด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วกดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการรันหน้าเว็บขึ้นมานะครับ หรือเราจะ copy ก็ได้นะ ถ้ามันช้าเกินครับ กด copy มา เห็นไหมกด copy มา หลังจากติดตั้ง front เสร็จแล้วนะครับ ให้มาติดตั้งตัว API ครับ ก็ตัวหลังบ้านนะครับ มาที่ API เสร็จแล้วก็เลือก CMD ครับ แล้ว Enter โอเค ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็มาที่ install นะครับ npm install ก่อน ต่อมาก็ run node นะครับ index.js ก็ถ้าต้องทำการทำรันขึ้นมาก็ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้ง แต่ถ้าเราอยากจะเปิดตลอดเวลานะครับ front ให้ทำรันแบบนี้นะครับ ส่วนตัว back นะครับ ให้รันแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ตลอดเวลานะครับ วิธีการรันคือรันแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะสามารถรันระบบได้แบบนี้ครับเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่เข้าทั้ง front แล้วก็เข้าทาง back ตัว API ได้นะครับ